รถแกร่งช่วงล่างแน่นต้อง Hilux Revo Prerunner พร้อมพาคุณออกไปใช้ชีวิต ดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% พร้อมขับฟรี 90 วัน ขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพออกเป็น 5 ปี และฟรีค่าแรงเช็คระยะ 30,000 บาท ใช้เงินออกรถหลักพัน ผ่อนแบบสบายกระเป๋าเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้น โปรดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้า Hilux Revo ตอบโจทย์ รถทำเงินสร้างรายได้ขยับขยายกิจการ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแถมยอดผ่อนถูกใจทักเลย